ทุกคนเนี่ยก็ได้พักผ่อนกันเต็มที่เลยในวันหยุดสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับผมบางคนนี่ก็ใช้เวลาไปพักผ่อนกับครอบครัวบ้าง
แน่นอนครับ
หรือว่าไปเที่ยวต่าง
ใช่ครับ
เล่นสงกรานต์บ้างเล่นน้ำบ้าง
จังหวัดบ้าง อย่างผมนี่ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวมาที่แม่ฮ่องสอนครับ
ไปไหนมาครับเลยอ๋อ
ครับ
ครับผม
แม่ฮ่องสอนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ให้เตะ
โอ้ที่พูดงี้อันตรายนะครับเดี๋ยว
มีเสี่ยงมีเสี่ยงมีเสี่ยงบาทาอย่างนี้
มั่นใจอย่างนั้นเลยเหรอครับ
มันจะไม่ใหม่ได้ไงครับเพราะวันนี้เนี่ยเป็นพี่ใหม่
ครับ
เจริญปุระกับพี่ติ๊นาคริสติน่า
อ๋อ ครับ
โอ้โหนะฮะวันนี้อ่ะเดี๋ยวเราเชิญเข้ามาคุยสดๆเลยเพราะว่าได้ข่าวว่าเขามีงานแถลงข่าวนะครับ
ครับ
ดีมากๆครับไอคิว
ครับ
เอาเลยไหม
อยากเจอ
มางั้นเชิญพี่ใหม่พี่ติ๊นาเลย
แล้ว ครับ
โอเค
ครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหเชิญได้เลยครับพี่สวัสดีครับ
เจอเลยครับเจอเลยครับ
มาอย่างนี้
เฮ้ยพี่ อุ้ยเดี๋ยวบอกผมไม่นะครับพี่ร้อนกันขนาดนี้
ฮะ มาอย่างนี้นะครับถ้าอย่างนี้เอาไปเลยเอาไป
นั่งเลยอย่าแซว
โอ้โห
เลยเอาไปเลย
เอาเลยครับใจเอา
นะฮะ
ครับเอาไปเลย
ไปเลยเหรอ นั่งก่อนนั่งก่อนทำเอาน้องผมเสียอาการเลยนะครับพี่
ฮะ
นะครับ
ใหม่พี่นาครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีเป็นทางการอีกครั้ง
สวัสดีกันเป็นทางการครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นึงนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
ผมได้ยินมาว่าพี่ทั้งสองคนจะมีงานแถลงข่าวกันตรงไหนครับพี่
ครับ
วันที่ 29 ใช่
29
29 เมษายน
29งั้นผมให้พี่ๆเนี่ยเชิญสาวกของพี่ทั้งสองคนหน่อยละกันมาร่วมงานกันนิดนึง
ค่ะ
ก็วันที่ 29 นะคะก็เราจะมีการแถลงข่าวนะ
ครับ
ค่ะ
คะของอัลบั้มของเราสองคนนะคะก็คนที่เป็นแฟนเพลงของใหม่แฟนเพลงของติ๊นาเนี่ยก็สามารถที่จะ
ค่ะ
มาร่วมในงานแถลงข่าวได้แต่ว่ารู้สึกว่าต้องมีเล่นเกมอะไรสัก
ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ใช
อย่างใช่ไหม่คะ
เพราะว่าเราจะจำกัดสิทธิ์ด้วยต้องมี
แน่นอน
ครับ
บัตรจะไปงานนี้ได้ 5 Live มีมาแจก10
ถูกต้องครับ
ใบ
ครับผม
10 ใบโทรมาหลังไมค์ที่เบอร์นี้ครับ 0 2 6 6 9 9 0 เอ้ย6
ครับ
6 9 8 0 9 4 นะครับ
82 8294
ใช่ครับแล้ว
ครับผม
นะครับ
โทรมาบอกหน่อยว่าที่คุณเรียกพี่ใหม่พี่ติ๊นาว่าตัวแม่เนี่ยหรือว่าชื่นชอบเขานักหนาเนี่ยเหตุผลคืออะไร
ครับ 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 ใช่ครับ
ลิงก์ที่คุณเห็นแล้วแบบว่าชอบเลยเนี่ยคืออะไรนะครับโทรมามี10
ถูกต้อง ครับ
ใบเท่านั้น
ย้ำเบอร์กันอีกทีนะครับ 026698294นี่เราโชว์
รีบเลยครับผม
ครับนี่ขึ้นมาเลยเต็มๆนะครับ
เบอร์อยู่ทางด้านล่างนี้ นะครับอ๋อแฟนคลับโทรมาแล้ว
เริ่มโทรกันใหญ่แล้ว
โอ้โห
น้องในสตูของเรานี่
ที่ตามมานี่ก็โทรกันเลย
แล้วมาในห้อง
โทรแล้ว
นะฮะ
ส่งด้วยนะฮะ
วันนี้มีแฟนคลับของพี่ติ๊นาและพี่ใหม่เนี่ยมากันเยอะมากในสตู
ครับ เยอะจริงๆ
โอ้โห
ดิโอของเรานะครับก็ต้องขอสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะ
เยอะจริงๆฮะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เต้ง
เดี๋ยวพอพี่ใหม่กับพี่ติ๊นากลับไปก็
ครับ
เขาก็ทิ้งเราอีกแล้วอ่ะ
ทิ้งเราอีกแล้ว
แต่ไหนๆพี่ใหม่พี่ติ๊นามาอย่างนี้เราไม่รีบปล่อยกลับบ้านแน่นอนมา
นะฮะ ครับ ครับ
ค่ะ
ถามถึงเรื่องอัลบั้มนิดนึงดีกว่า
ครับ
ไปยังไงมายังไงถึงได้มาร่วมงานกันได้ครับพี่ครับ
ก็จริงๆแล้วก็คือเราคงเป็นคนรักดนตรีทั้งคู่นะคะแล้วก็มีผลงานของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ใหม่ก็คิดว่า
ครับ ฮะ
จริงๆแล้วนอกจากผลงานของเราแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเราก็มีแฟนเพลงของเราซึ่งจริงๆเราก็น่าจะได้แบบมารวมตัวกันทำอะไรพิเศษพิเศษให้กับแฟนๆแล้วก็สนุกสนุกด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ด้วยความรักในสิ่งเดียวกันด้วยซึ่งเท่าที่เราเห็นเนี่ยพี่ติ๊นาและก็พี่ใหม่เนี่ยมีความเซ็กซี่กันไปคนละแบบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่เนี่ยช่วยบอกหน่อยว่าอีกฝ่ายเนี่ยมีดีกรีความเซ็กซี่ขนาดไหนยังไงบ้าง
ใช่
โอ้โหดูอินนะพี่บอกฮ
เริ่มจากพี่ใหม่พูด ฮะอินสิครับผมอยากรู้เพราะว่าสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกพี่สองคนนี้เขาเซ็กซี่มาก
ครับ
นะครับเดี๋ยวพี่ใหม่ช่วยบอกหน่อยพี่ติ๊นาเนี่ยเขามีดีกรีขนาดไหนยังไงบ้างครับพี่
ค่ะใหม่ก็จะชอบพี่ติ๊นาเวลาที่เขาอยู่บนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยคือเวลาเขาเต้นเขาร้องหรืออะไรเงี้ยเขาเหมือนกับว่าองค์ลงอ่ะแล้วเขาคือเขาจะแบบว่า
ครับ องลงครับ อันนี้ไม่ได้ชักอย่างนี้นะครับแต่คือเขามีท่าเต้นอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่
เขาเรียกว่าไปกับเพลง feel มาหมด
ครับ
ไม่คือfeel มาคือว่า
ครับ
เหมือนกับเวลาดนตรีมาปุ๊บเขาก็มาด้วยเลยเหมือนกันแล้วก็
คือเต็มที่เลย
ลีลาการเต้นการอะไรการ move ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
Eye contact เก็บหมดเลย
คือมันเป็นเสน่ห์คือเหมือนกับแกก็เกิดมาเพื่อตรงนี้อะไรเงี้ย
movement นี่ถือว่าเซ็กซี่มาก
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะครับ
ใช่แล้ว
มา พี่ติ๊นาโดนมาขนาดนี้แล้วนะครับ
แล้วพี่ติ๊นาล่ะครับ
ยิ้มเราไม่หุบเลย
ครับ
ช่วยบอกดีกรีความเซ็กซี่พี่
ก็
ครับ
ความเซ็กซี่ของใหม่นะคะติ๊นาก็ว่าอยู่ที่ดวงตาของเขาด้วยนะคะ
ใหม่หน่อย ครับ
แล้วก็
ขอดูด้วยครับ
เสียงหัวเราะของเขาด้วย
อ๋อ
หัวเราะยังเซ็กซี่เลยผู้หญิงของเราครับพี่
ครับ ครับครับ
ตัว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะแตกกันก่อนนะครับ
ไม่ได้มีตีพี่
เบา
โชว์ได้เลยครับนะฮะ
ครับ
ๆไม่แล้วก็เวลาเขาอยู่บนเวทีเนี่ยเขามีพลังแบบว่าเขามีพลังเยอะเป็นผู้หญิงที่มีพลังเยอะมาก
ครับ นี่ก็คือ
hyper มาก
hyper มาก
เวลาขึ้นพลังเสียงสูงมากพี่ใหม่
นี่ก็คือความเซ็กซี่ในสายตาของพี่ติ๊นานั่นเอง
ครับ
ครับ
นะครับต้องบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นทั้งตัวแม่ฝั่งร็อกเป็นตัวแม่ของฝั่งป๊อปแดนซ์ก็คือพี่ติ๊นานั่นเองแล้วก็พี่ใหม่นะครับถามนิดนึงว่าต่างคนเนี่ยมีการเอาเทคนิคของแต่ละฝ่ายมาใช้กับเราบ้างหรือเปล่าพี่ใหม่มีการเอาแบบสไตล์ป๊อปแดนซ์อะไรอย่างนี้มาใช้
ใช่เป็น นี่ เวลา ลอง
เทคนิคนิด
กับเราไหม
ร้องแล้วแบบมีเต้นในเพลงร็อกด้วยหรือเปล่าอะไร
นึง
ครับ
อย่างงี้พี่
คือจริงๆก็คือพี่ติ๊นาเป็น dance ก็ยัง dance ใหม่ก็เป็นร็อกก็เป็นร็อกอยู่นะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ใหม่คิดว่ามันเป็นการ
ครับ ครับ
push up ซึ่งกันและกันก็คือว่าในการที่เรามาร่วมงานกันเนี่ยเราก็อยากจะไปข้างหน้าแล้วก็พัฒนางานของตัวเราทั้ง
ครับ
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 คู่แล้วก็คือว่าอะไรที่เรามีดีของเราอยู่เนี่ยเราก็ยิ่งแบบฝึกปรือมันให้มันยิ่งดีอะไรเงี้ยเพื่อเราจะไปในทิศทางและเลเวลเดียวกันไม่ได้แบบว่ามาแบบกะจะมาแบบเฉือนกันหรือมาไม่มีใครดึงใครเพราะจริงๆมันคนละแนวเลยอะไรเงี้ย
ใส่เพิ่มเข้าไปอีก ครับ ไม่ได้มีใครดึงใครหรืออะไรกัน
หรือว่าอะไรที่แบบว่า
ครับ
ครับ
ไม่เราไม่เคยทำเราก็ได้ลองทำ
ครับ
ใช่แนวดนตรี
อะไรที่แบบที่มันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นการผสมผสานแนวเพลงกันไปเลย
อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆอันนี้หลายๆคนมองพี่ติ๊นากับพี่ใหม่เนี่ยเป็นไอดอลเป็นตัวแม่แต่เชื่อไหมครับว่าสองคนนี้เขาก็มี
ครับ
ครับ
ตัวแม่หรือว่าศิลปินไอดอลเนี่ย
ครับ
คนเดียวกัน
ในดวงใจคนเดียวกันเลย
เป็นอยู่ในดวงใจศิลปินในดวงใจคนเดียวกันเลยนะครับและนี่ก็คือคำถามของเราครับว่าศิลปินไอดอลของทั้งพี่ใหม่และพี่ติ๊
อ๋อ ครับผม
ครับ
นาเนี่ยคือใคร
โอ้
นะครับมาดู choice แรกของเราก่อนเลยนะครับ choice แรกของเราเนี่ยศิลปินปริศนาคือวิทนีย์ ฮูสตันครับ
เข้าใจว่าช่วงนี้ข้าวยากหมากแพง อดข้าวถ้าผอมเชียว
นั่นน่ะสิครับ
โอเคเชิญประจำที่เลยครับ วินนี่ของเราครับ
นี่ร้องแป๊บ
พอแล้ว
ได้ไอ้คุณอย่าไปลงหน้ามิตนี่ผม
อย่าไปแก้เขา ร้องแป๊บเดียวไม่บุบไปแล้วนะฮะ
เชิญ ครับเชิญครับ อันนี้แค่สิวๆนะครับยังมีอีกครับ
ค่ะ
choice ที่สองของเรานะครับผมก็คือไคลี่มินอกครับ
เยอะ
โอ้
ครับ
โห นี่มันไคลี่มิโนกนี่ครับเต็มเลย
อ๋อโหนกไม่ใช่โหนก
ว่า ดีทุกอย่างยกเว้นหน้านะฮะ
เอาน่ะได้อยู่ได้อยู่น่ารักอยู่น่ารักอยู่
ได้อยู่นะครับมา เบอร์สุดท้ายดีกว่าเดี๋ยวพี่ทำใจดีก่อนนะฮะ
แกยังโยกขนาดเพลงหยุดไปแล้วนะ
มีเด็กเนี่ยต้องเอาพระมาคล้องเลยนะคนนี้ครับมาดอนน่าครับโอ้โห
ครับ
โอ้โห
นี่มาดอนน่าหรือเดฟฟรีแมนครับเนี่ย
แกเครียดกับเศรษฐกิจหรือเปล่า
เครียดกับเศรษฐกิจแล้วพี่ใหม่ผมว่า
ครับนี่มาก่อนเลย
ขอเชิญนะครับ
ครับช้อยของเราเป็นไงบ้างพี่
ครับ
โอ้สุดยอด
พูดถึงช้อยแป๊บนึง
ยอดเลยครับ มารับสายก่อนดีกว่านะ
ชอบ
รับสายดีกว่า
ทักทายกันมาสายแรกน้องแอม
ครับ
ครับ
จ๋า
สวัสดีครับแอม
แอมครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับแอมทักทายพี่ใหม่กับพี่ติ๊นานิดนึงครับตามสบาย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
แอมคิดว่า
ับ
ะ
ไอดอลของพี่ติ๊นากับพี่ใหม่คือใครครับ
ครับมาดอนน่า
ข้อสามค่ะ
ช้อยที่3มาดอนน่านั่นเอง
มาดอนน่านะครับผม
ค่ะ
นะครับโอเคมาอีกสายหนึ่งบ้างนะครับขอดูอีกสายหนึ่งคิมสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลคิมสวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้เหลือ2 choice นะครับวินนี่ฮูสตันแล้วก็ไคลี่มินอก
ฝนตกก็ไม่กลัวนะเนี่ย
ช้อยที่สองค่ะ
เป็นคาริมินอนะครับ
ไคลี่มินอกนะครับ เดี๋ยวให้พี่ใหม่และพี่ติ๊นาเป็นคนเฉลยดีกว่าศิลปินไอดอลของพี่ทั้งคู่เนี่ยจริงๆคือใครครับพี่ครับ
ค่ะ เราทั้งคู่ก็ชอบ
ก็ มาดอนน่า
มาดอนน่าค่ะ
มาดอนน่านั่นเองนะครับ
อ่ะ
ยินดี
ฝากตัวด้วย
อันนี้สาวกตัวจริงนะครับร้องได้ทุกเพลงเต้นได้ทุกชุดครับพี่
นี่ครับ ยินดีกับน้องสายแรกเขาก่อนได้รับไปเลยกระปุกออมสินเป็นรูปถังแก๊สนะครับยินดีด้วย
ครับผม
น่ารัก
น่ารักมากนะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเชิญชอยทั้งสาม
นี่กลับสู่ภพภูมิที่ต้องการนะ
ตั้ง
ไม่นี่เขามาจากฟุตบอลลีกอะไร
ไม่ใช่ครับ
เชิญก่อนเชิญก่อน
เอาเป็นว่าเราเชิญเลยครับกันเชิญไปนะครับขอบคุณมากครับเยี่ยมมาก
ครับผม ครับผมขอบคุณ พี่ติ๊นากับพี่ จะเรียกพี่มาดอนน่า
พี่ใหม่พี่ติ๊นาครับโจ
นะครับผมว่าตรงไหนครับถึงชื่นชอบ มาดอนน่าเป็นพิเศษครับ
ใช่ครับ
ก็คือคงจะเป็นความ การพัฒนา
ครับ
ของเขานะคะในทุกๆอัลบั้มเนี่ยเขาจะมีการพัฒนาแบบว่าเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นคนที่มี discipline มากๆดูแลตัวเองแบบว่าอย่างแบบ
ครับ
แต่จริงอายุผ่านมาขนาดไหนเขาก็ยังดูสวยอยู่
ใช่
ครับ
นะครับผมอย่างนี้คือใน MV ก็เพิ่ง on air ไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครั้งแรกที่
ใช่
Fast Life นะครับจะถามหน่อยว่า ความพิเศษของ MV นี้อยู่ที่ตรงไหนครับพี่ MV Burn เนี่ยฮะ
จริงๆแล้วหมายคิดว่ามันก็เหมือนกับว่าเป็นผู้หญิงสอง character มาเจอกันนะแล้วก็คือความพิเศษของที่แต่ละคู่มีอะไรเงี้ยค่ะก็คือข้อแรกเลยก็คงเป็นแนวดนตรีก่อนก็คือร็อกแล้วก็
ครับ จริง
dance มาเจอกันก็คือแต่มันกลายเป็นออกมาเป็น
จริงครับ
house ซึ่งทั้งติ๊นาถึงจะทำเพลงแนว dance มาหรือใหม่จะทำเพลงมาหลากหลายแนวก็ไม่เคยทำแนว house มาก่อนเลย
ครับ
มันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีความแข็งแรง
ครับ
ซึ่งมันมีความเป็นร็อกด้วยนะมันมีความแข็งแรงของร็อกแล้วก็มันจะมีความพริ้วของ dance ด้วย
ก็ต้องถือว่าลงตัวทั้งพี่ติ๊นาและก็พี่ใหม่และเมื่อวันศุกร์เพิ่งเปิดให้ดูไปเดี๋ยวเราไปดู
ลงตัวจริงๆ
feedback ของคนที่มาดูในวันนั้นดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างนะครับไปดูภาพกันเลยครับ
ค่ะ
มาเลยเอาไฟของเธอมาเลยจะไปที่ใจกันเลยให้มันร้อนแรงจนละลาย
เซ็กซี่มากทั้งคู่เลยค่ะ ชอบซีนตัวทองมากค่ะ เซ็กซี่มาก
พี่ใหม่น่ารักมากค่ะ โดยเฉพาะผมหน้าม้า อยากฝากถามพี่ใหม่กับพี่ติ๊นานะคะว่าพี่เขากินอะไรอะทำไมถึงสวยหนูกินแล้วทำไมไม่สวยเหมือนพี่เขาอะคะ
สวัสดีครับรุ่นเดอะสตาร์นะครับ สวัสดีพี่ติ๊นานะครับ แล้วก็พี่ใหม่ด้วยนะครับ แหมต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้เห็นทั้งพี่ใหม่แล้วก็พี่ติ๊นามาร่วมงานกันนะครับ แล้วก็โอ้โหแบบเซ็กซี่มากๆนะครับ MV ตะกี้ตัวเต็มๆเลยนะครับ ใน Five Live เนี่ยต้องบอกว่า อึ้งทึ่งเสียวด้วยนะครับ <laughs> นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นแฟนๆของทั้งพี่ใหม่และพี่ติ๊นามานานแล้วนะครับ แล้วก็ได้เห็นพี่ๆทั้งสองคนยังสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็เต้นยังเซ็กซี่เหมือนเดิมเนี่ยก็ดีใจครับ แล้วก็อยากจะดูผลงานต่อๆไปของพี่ทั้งสองคนด้วยนะครับ ยังไงนะครับอย่าลืมเอามาให้รุดดูเป็นคนแรกด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณชาวฟ้าใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณรุจเดอะสตาร์ด้วย คราวที่แล้วใครพลาดไปคราวนี้เรามีมาให้ดูอีกรอบหนึ่งกับ MV เพลง Burn ครับ ดูกี่ทีกี่ทียังร้อนแรง
ให้คำสงสัยเลยนะครับว่าทั้งพี่ติ๊นาทั้งพี่ใหม่เซ็กซี่มากๆ
ใช่ครับ
นะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับเวลาน้อยเหลือเกินนะครับผมเดี๋ยวให้ไงให้พี่ๆทำไมต้องเข้ามาใส่ผมด้วย
เดี๋ยวผมเชิญไปได้ไหมพี่อยากคุยกับเรานานๆ
ครับผมยังไงให้พี่ๆทั้งสองคนฝากอัลบั้มนี้กับฝากเพลงนี้กับทุกๆคนหน่อยครับ
ก็ นานๆทีเราจะมีโอกาสได้มาร่วมงานกันสองคนนะคะยังไงก็ฝากอัลบั้มนี้ด้วยละกันนะคะ และที่สำคัญที่สุดวันที่ 29 นี้ เราจะมีงานแถลงข่าวนะคะแล้วก็วันที่ 30 นี้จะเปิดรับจอง
ขายบัตร
คอนเสิร์ตซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 6 มิถุนายนนะคะ
หรือว่าต่อเนื่องกันไปเลย
ใช่ค่ะ
ครับแล้วพี่ใหม่มีอะไรฝาก
ค่ะก็อยากจะชวนแฟนๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนของใหม่หรือพี่ติ๊นาก็ตามนะคะมาสนุกกันนะคะคลายเครียดแล้วก็มาฟังเพลงดีๆ จากพวกเรานะคะ พวกเราทำกันเต็มที่ค่ะ 6 มิถุนายนนี้
6 มิถุนายนนี้ไปเจอกันก่อน 29 เมษายนนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งพี่ใหม่และก็พี่ติ๊นามากๆเลยนะครับ
ใช่ใช่โอเคโอเค
เดี๋ยววันแถลงข่าวต้องขอไปเก็บภาพบรรยากาศนิดนึงแล้วกัน นะครับส่วนตอนนี้ครับ